แล้วจะง้อภายในเดือนนี้จะดีไหม อ่ะดีสิดีใจนะ <laughs> คุณเอ็มเขาจะเปย์เงินแสนให้กับคุณไหมอ่ะเอาไปสิจ้าที่รัก <laughs> เอาไปสิจ้าที่รักอยากได้อยากเปย์เปย์เปย์ชาบูหมูกระทะด้วยนะเออนะเขารักคุณไหมขอดูพลังงานหน่อยเอ้ารักสิ นะดูจากพลังงานตรงนี้ก็ดูมีความรักรักแท้นะ <laughs> รักฐานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่เขาจะให้ความชัดเจนกับหนูไหมมีโอกาสไหมอ้าวชนแก้ว ไพ่ดีมากวันนี้ชนแก้วตกลงปรงใจมีโอกาสจ้า นะเคาะกระดิ่งให้ถึงดวงจันทร์วันนี้จะถูกหวยรางวัลใหญ่ไหมอ่ะมีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่ไหมอ่า มีโอกาสอยู่นะดูจะดีใจ ดูจะดีใจนะเออมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่รักโสดอยู่เป็นอย่างไรโสดอยู่ต้องบอกเลยเดี๋ยวมีคนรวยมาชอบ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะเออนะเสน่ห์คุณมาและออร่าคุณเกิดและดูเหมือนจะมีสายเปย์เข้ามาดูจะมีคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งมาชอบนะเออ